สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ว มื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถอยู่ 2 คัน 2 รุ่นของคูโบต้าในกันทั้งสองคัน เป็นรถไถที่เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่นี่กะมื้อนี้ก็สิเอามาให้เบิ่งเลย เอามาให้เบิ่งเลยเพราะว่าหยัง เพราะอยากให้พี่น้องเห็นว่าอ๋อบางเทื่อนี่การที่ว่า เขาซื้อรถโดยที่ว่าบ่ได้เบิ่งรูปเบิ่งแค่รูป เบิ่งแค่รูป แต่บ่ได้เบิ่งว่า รถคันนั้น แล่นได้จริงบ่ ทำงานได้จริงบ่ หรือว่าบ่ได้เบิ่งวิดีโอมันน่ะพอตัดสินใจโดยการที่ว่าเห็นแต่ของถูกโพดหลาย มันก็สิเกิดความแบบว่า ผิดพลาดในการ ซื้อรถ ผิดพลาดในแบบว่าเอาง่ายๆคือว่า สวยแต่รูปจูบบ่หอม เป็นจังไดวะติอย่างเช่นคันนี้ แหนมเบิ่งโดยรวม แหนมเบิ่งโดยรวมดอกงามเด้ บอดี้ถือว่าโดยรวมเดิมงามดีเพราะรถพวกนี้มันสิประมาณ ปี51 51 52เนี่ยประมาณนี้บ่เกินนี้51 52กับปีนี้68กับรถประมาณ16ปี16 17ปีเนาะพี่น้องเนาะ บอดี้ถือว่างาม โตต้นเล็ก นี่เห็นบ่ เวลาพ่อค้าเพิ่นถ่ายรูปลงขายนั่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าสำหรับบางคนเด้อวงเล็บบางคน เพิ่นก็สิถ่ายแต่หม้องงามๆให้แต่เฮาเบิ่งนั่นล่ะเพิ่นบ่ได้ถ่ายหม้องขี้ร้ายดอก ผมก็คือกันบ่ได้ว่าผู้ใด เพราะว่าบัดยามขายเราก็ต้องถ่ายหม้องงามๆหม้องขี้ร้ายเราไปถ่ายขายเฮ็ดหยัง แต่การที่ว่าเราได้มารีวิว มันสิอีกแบบหนึ่งหรือว่าการที่ว่า เราได้วิดีโอคอลเบิ่งกับลูกค้าพ่อค้ามันก็สิช่วยให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น คันนี้เป็นใบดันของ CT ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับของ TT First อันนี้ของ TT First ขึ้นเร็วลงเร็วรุ่นนี้ขึ้นเร็วลงเร็วบอดี้โดยรวมน่ะงาม แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าเครื่องมีไอ เครื่องมีไอเครื่องมีไอคือเครื่องเริ่มหลวม เครื่องเริ่มหลวมแล้วคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย แต่ว่าราคาถูกที่เอามาให้เบิ่งเพราะว่าราคาถูกเราอยากให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่ามีไอนี่มันเป็นจังไดบางคนก็ว่า แต่ว่ามีไอมีไอนี่หมายความว่าไงอ๋อมีไอคือมีไอนี่ล่ะ ยางหน้าเป็นของโอตานีครับเหลืออยู่ประมาณ50%สีสันเดิมๆนะพี่น้องสีสันเดิมๆสีสันเดิมๆด้านในด้านหยังก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ สะอาดสะอ้านดีท่อนขาตัดแล้ว เกียร์บอลเคยเปิด ยางหลังเป็นของซุปเปอร์สโตนเหลืออยู่50%ด้วยกันยางหลังก็เหลืออยู่หลายอยู่ ด้านหลังนี่งามเลยครับสะอาดสะอ้านดี ด้านหลังนี่สะอาดสะอ้านดี งามซีลบ่หัวบ่หยัง ยางงามทั้งสี่เส้น ผานเป็นผาน6 TT CCT เป็นผานถือว่าไถมวน สีเหลืองนี่ผานสีเหลืองนี่ถือว่าไถมวน CCT นี่ถือ ก็เป็น พูดถึงว่าเล่าประวัติก็คือว่ามันเป็นบริษัทเดียวกันกับตาช้าง แค่ว่าเขาเฮ็ดสีเหลืองออกมา เพื่อสิตีแบรนด์ CCT เนาะ ก็คือบอดี้ทุกอย่าง ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วน ก็คือของตาช้างก็คือเหมือนกันแค่เปลี่ยนสีซื่อ แล้วก็ตีแบรนด์เป็น CCT Pro ถ้าไม่ได้เป็นตาช้างก็ E Pro 225 E Pro 226 E Pro รุ่นเดียวกันครับผม คันนี้โดยรวมแล้วบอดี้นี่บอกเลยว่างาม ตัวขายง่าย แต่ว่าคันแม่นว่าเฮามาเบิ่งการทำงานแล้วเฮามาเบิ่งว่าไอมันมีหยังล่ะเฮาสิได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใดสำหรับบางคนที่แบบว่ามันนั่น คันนี้ นี่บอดี้ขี้ร้าย บอดี้ขี้ร้ายแบบไหน พอเพิ่นทาสีมา บอดี้บ่แบบว่าเพิ่นทาสีมาจั่งซี้นะครับพี่น้อง ทาสีแบบว่าพ่นแบบบ่งามแต่ว่าเหล็กบ่ผุเด้ถือว่าเหล็กบ่ผุถือว่าเหล็กงามอยู่ แต่ว่าเพิ่นทาสีมาแบบว่าบ่งามอ่ะคันนี้แต่ว่าเครื่องดี เครื่องดีน้ำดีก็ยังเขาวางซั่นรถทั้งสองคันนี่ผมได้ไปลองมาทั้งสองคันนั่นล่ะ ไปลองมาทั้งสองคันนึกว่าเออคันนี้เครื่องดีแท้คันนั้นมีไอแท้เนาะคันนี้ยางหน้านี่เหลืออยู่ประมาณ20-30%พอได้เกาะยางหลังนี่ก็สิเหลืออยู่ 30%อยู่ครับก็พอได้เกาะคือกัน แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าราคามันถูกเด้อพี่น้องเด้อ45รถเครื่อง4สูบมื้อนี้ราคาแค่แสนกว่าบาทแสนเท่าใดเดี๋ยวมาฟังถ่ายคลิปฟังคาตัดแล้วบอนี่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองอันพอขาเอื้อมเอื้อมเบียร์กินเบียร์ก็เอื้อมบอนี่เปลี่ยนใหม่ทั้งสองอันรถดีอยู่บ่ผุบ่หยังถือว่าโอเคอยู่หลังคาดีหลังคาแดงทั้งสองอันผานนี่เป็นผานหกคือกัน ตาช้างนี่นะครับเพิ่นอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดสีใหม่กันเด้อพี่น้องเด้อด้านหลังเพิ่นก็พ่นสีใหม่หมดแต่ว่าดีอยู่บ่รั่วบ่ซึมมื้อนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งเอาแบบราคาพิเศษเลยมื้อนี้สำหรับพี่น้องที่ว่าอยากได้ราคาพิเศษ มาเป้งแจ็คอันนี้คือไอ้หนุ่มที่ว่าเป็นคนขับไถเจ้าประจำคันนี้คันแม่นพี่น้องมักผมสิบอกไปก่อนเลยว่าคันแม่นได้เก็บงานแล้ว ฟิตเครื่องใหม่ ราคาก็สิตกอยู่ประมาณ150,000ฟิตเครื่องเก็บงานเก็บหยังเรียบร้อยหมดแล้วประมาณ150,000แต่ว่าส่ำได้รถใหม่พี่น้องเพราะว่าอยู่ทางร้านทางเฮานี่ลองสตาร์ทเบิ่งเสียงม่วนเด้เสียงถือว่าม่วนใบดันสิเหลือลงเร็วอันนี้ก็ถือว่าเสียงม่วน เพราะทางร้านนี่ตีปอกใหม่ใส่อะไหล่ของศูนย์หมด เพราะว่าที่นี่อะไหล่ของศูนย์หลาย เห็นบ่พี่น้อง บางเทื่อการรีวิวแค่ประเดี๋ยวประดาว การรีวิวแค่นิดๆหน่อยๆ ควันมันบ่ได้ออกนะ แต่ว่ามันสิมีไอ ก็คือว่าเครื่องที่แบบว่า ทำไมนะ เครื่องแบบว่าดูว่ามันแฮงเฮ็ดงานบ่ได้นี่ ควันขาวเนาะ คันนี้ถือว่าควันขาว ขับเคลื่อนสี่ล้อใช้ได้ ขับเคลื่อนสี่ล้อใช้ได้ สองคันนี่ขับเคลื่อนสี่ล้อใช้ได้สองคัน แต่สังเกตว่า คัน 3 4 สิมีควันแน่ มีควัน มีควัน แต่คัน 4 5 บ่มีควันเลยล่ะ สองรอบ ไถสองรอบ สองรอบ มันหนักก็มี ควันขาวล่ะ ควันขาว แต่ว่าถอยหลังกะ โอเคนะ มาหากันได้เลย ต่อมาซะเลย อีกรอบนึง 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 เดี๋ยวอีกรอบ คันนี้โอเคเลยครับ เครื่องรถนะ คันนี้โอเคเลย แข็งวัน เครื่องดี รับรอง ผมไปเบิ่งมาเอง ผมนี่ออกไปหาเบิ่งรถเอง แทบทุกคันนั่นล่ะ ส่วนมากไปเบิ่งเอง เพราะว่าเพื่อลดความเสี่ยงในการที่แบบว่า รถดีบ่ดีเฮาก็สิฮู้ อย่างเช่นรถคันนี้ พอดีมันงาม พอดีมันงาม แต่ว่าเครื่องมันอ่อน เฮาก็จั่งแนะนำเขาเข้ามา เพื่อเตรียมงานเนาะ เพราะซื้อสภาพบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะซื้อสภาพบ่เป็นหยัง เพราะจั่งใดผมก็ต้องเอาไหม งานอยู่แล้ว เอาฟรี เอาฟรี เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ว่า ซึ่งบางคันมันก็สิได้ฟิตเครื่องใหม่ บางคันก็บ่ได้ฟิตเครื่องใหม่ ลงมาเลย เบิ่งนะ มีไอยังไง เบิ่งพุ่น พุ่น พุ่น ไอออก เบิ่งแค่พอดีเหรอครับพี่ เบิ่งแค่ล้อเหรอครับ ทำไมเขาเดินเครื่องมาอยู่ล่ะ เบิ่งแค่ล้อแน่นบ่ แน่นหนาบ่ ล้อ
หน่อยหนึ่งครับ
หน่อยหนึ่ง คันนี้วิ่งตรงเลย
หน่อยหนึ่งครับ
เอาเครื่อง เอาเครื่อง อ่ะ เอาเบิ่งน้ำคันนี้ คันนี้บ่ต้องเบิ่งดอก ฮู้อยู่แล้วว่าเครื่องหลวม ฮู้เครื่องหลวม แต่ว่าช่วงหน้า ช่วงคันหน้าโอเคอยู่ งามอยู่ เบิ่งอยู่ เปิดเบิ่งน้ำนะ เอาเรื่องเครื่องนะจ๊ะ โอเค โอเค เปิดไฟมันจักก่อน ไฟมันจัก บ่ครับ บ่มี โอเค คนเป็นอะไรลงนะ เครื่อง ยกล้อเบิ่ง แนวตั้ง แนวตั้งก่อน นิดนึงพี่น้อง แต่ว่าส่ำนี้บ่เป็นปัญหาเด้อ ลูกหมากล่ะเป็นจั่งใด
แน่นครับ
แน่น ข้างนี้เบิ่ง ใบดันเหลือเต็มๆ เลยพี่น้อง ใบดันเหลือหลายคันนี้ เป็นไงลูกปืน ลูกปืนเป็นไง
ปืนแน่นอยู่ครับ
ลูกปืนแน่น ลูกหมาก
ลูกหมากนิดนึงครับ
ลูกหมากนิดนึง มาเบิ่งคันนี้ก่อน มาเบิ่งคันนี้ก่อน คันนี้ตามที่ผมบอกเนาะ เนื่องจากว่าบอดี้มันงาม บอดี้มันงาม โดยรวมแล้วบอดี้มันงาม ผมก็เลยเอาเข้ามา เพราะว่าผมคิดว่า คันแม่นบ่มีคนเอาในสภาพนี้ ผมก็สิเอาไปเฮ็ดเครื่อง คันแม่นบ่มีคนเอาในสภาพนี้ ผมก็สิเอาไปเข้าเฮ็ดเครื่อง เฮ็ดเครื่องตีเต็มที่เลย ตีปอกใหม่ แหวนใหม่ ลูกสูบแหวนประเก็นของแท้ใหม่หมด บ่เกิน 30,000 บ่เกิน 30,000 แต่พี่น้อง คันแม่นว่าผมเฮ็ดแล้ว ผมบอกเลยว่าคันนี้รวมค่าช่างค่าหยังแล้ว ผมสิวางขายอยู่ที่ 155,000 แต่มื้อนี้ราคาตามสภาพอยู่ที่ 115,000 บาท 115,000 บาทครับ คันแม่นว่าผู้ใดอยากเอาไปใช้ก่อน อยากเอาไปเก็บงานเอง อยากด้วงท้องเปลี่ยนแค่แหวน หรือว่าอยากยกเครื่องลงมาเฮ็ดใหม่ ได้ คันนี้บอดี้มันงาม โดยรวมแล้วตัวต้นงาม ผานก็งาม สภาพนี่เด้อพี่น้องเด้อ 150,000 โอ้ 115,000 บาท 115,000 บาทสำหรับ L3408 บอดี้สวยจังซี่ ใช้งานได้อยู่ แต่ถามว่าให้ดี กำลังมันก็น้อยลงแล้วล่ะ คันนี้ คันแม่นว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ 70% 60-70% เพราะว่ารถมันเริ่มมีไอ รถคันแม่นว่าให้มันได้พร้อมเฮ็ดงานแน่ก็น่าสิอยู่ 80% ขึ้นถึง 90% คันแม่นเฮาตีรถจากศูนย์ 100% เนาะ เฮาตีรถจากศูนย์ 100% นี่ รถ 5 ปีนี่ก็ลงมาจาก 90 ซะ รถ 10 ปีนี่ก็อยู่จาก 80 แต่รถคันนี้มัน 16 ปีแล้ว ต้องเข้าใจในหม่องจุดนี้นำ เพราะรถมันใช้งานในดิน ในขี้ตม การสึกหรอเป็นเรื่องธรรมดา 115,000 บาทครับ ตามสภาพนี่ พร้อมส่งฟรี 300 กิโลเมตร แต่ว่าคันแม่นบ่มีคนเอา ผมก็เอาเข้าเก็บงาน เอาเฮ็ดเครื่อง ส่วนคันนี้ เครื่องดี บ่มีไอ น้ำบ่ดัน บอดี้ถือว่าเพิ่นเฮ็ดสีมา แต่ว่าก็บ่ได้น่าเกลียดมากมาย พอได้ใช้พี่น้อง เครื่องดี น้ำดี ล้อหน้าแน่น ล้อหน้าดี บ่ดันเหลือหลาย ราคาอยู่เท่าไหร่บ่ติ ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทพี่น้อง 165,000 บาท รถมีเล่มทะเบียนนะพี่น้องเด้อ รถมีเล่มทะเบียน ราคานี่ 165,000 บาทสำหรับ
เป็นโปรโมชั่นแล้ว
อันนี้คือโปรโมชั่นแล้ว โปรโมชั่นแล้ว 165,000 บาท โอเคครับ 165,000 บาทกับ 115,000 บาท รถสี่สูบพี่น้อง เอาไปไว้ใช้งาน ผานก็งาม ผานบ่ได้กระจอกงอง่อยเลย ผานตาสากอย่างดี เฉพาะผานนี่ 20,000 กว่าบาทเลย อ่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้นะ บอกกำใจครับ สำหรับพี่น้องที่แบบว่าหารถราคาแสนกว่าบาท นี่มีมาให้เบิ่ง มีมาให้เบิ่งเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามรับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานผู้เฮ็ดคลิป ขอบคุณหลายๆ โอ้ เราบอก
ขอบคุณครับ
เบอร์โทรยัง
ยัง
เบอร์โทรยังไม่บอกนะ เบอร์โทรยังวะ 081 977 8684 065 120 0745 ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาได้ครับ ร้านใหม่ติดถนนใหญ่ 220 ถนนสี่เลน ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาได้ เขาเบอร์โทรสองเบอร์เป็นเบอร์ไลน์ แอดไลน์มา ทักไลน์มา คุยกัน อยากเบิ่งส่วนใด อยากวิดีโอคอลเบิ่งได้หมด บ่มีตั๋วครับรุ่นนี้ครับ ขอบคุณหลายพี่น้องที่ติดตามชมครับ รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ